ปัจจัยที่ทำให้เกิด 1. ความเสื่อมของศาสนจักรคาทอลิก ในช่วงปลายยุคกลาง ศาสนจักรคาทอลิกมีอำนาจสูงมาก ไม่เพียงแต่ในด้านศาสนาเท่านั้น แต่ยังแทรกแซงการเมืองและการปกครองของรัฐต่างๆ ทั่วยุโรป พระสันตะปาปามีอำนาจในการแต่งตั้งหรือถอดถอนกษัตริย์ รวมถึงควบคุมทรัพย์สินและที่ดินจำนวนมาก อำนาจที่มากเกินไปนี้ทำให้เกิดการใช้อำนาจในทางที่ไม่เหมาะสม นอกจากนี้ นักบวชบางส่วนยังมีการประพฤติผิดศีลธรรม เช่น ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย มั่งคั่ง ไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาที่เน้นความสมถะ และยังใช้อำนาจทางศาสนาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน อีกทั้งยังเกิดความไม่โปร่งใสในระบบศาสนจักร เช่น การขายตำแหน่งทางศาสนาหรือซิโมนี รวมถึงการขัดต่อหลักศาสนาอย่างชัดเจน สิ่งเหล่านี้ทำให้ประชาชนส่วนมากเริ่มเกิดการเสื่อมศรัทธาต่อศาสนจักรคาทอลิก 2. การขายใบไถ่บาป การขายใบไถ่บาปเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่สุดที่กระตุ้นให้เกิดการปฏิรูปศาสนา โดยศาสนจักรคาทอลิกได้จำหน่ายใบไถ่บาปให้แก่ประชาชน โดยอ้างว่าสามารถลดโทษบาปหรือช่วยให้ผู้ตายพ้นจากไฟชำระได้ การขายใบไถ่บาปมีจุดประสงค์สำคัญเพื่อระดมเงินไปใช้ในการก่อสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่กรุงโรม อย่างไรก็ตามการกระทำดังกล่าวถูกมองว่าเป็นการบิดเบือนคำสอนของศาสนา เพราะการไถ่บาปควรเกิดจากความศรัทธาและการสำนึกผิด ไม่ใช่การใช้เงินในการแลกเปลี่ยน การขายใบไถ่บาปจึงกลายเป็นจุดระเบิดให้ประชาชนและนักวิชาการ รวมถึงนักบวชส่วนใหญ่ที่ไม่พอใจอย่างรุนแรง และนำไปสู่การออกมาวิพากษ์วิจารณ์ศาสนจักรอย่างเปิดเผย
3. ความก้าวหน้าทางความคิดและวิทยาการ โดยเฉพาะอิทธิพลของยุคเรอเนซองส์ ซึ่งเป็นยุคที่เน้นการใช้เหตุผล การศึกษาความรู้ และการกลับไปค้นคว้าต้นฉบับดั้งเดิมของคัมภีร์ไบเบิล ทำให้ผู้คนเริ่มตั้งคำถามต่ออำนาจของศาสนจักรและคำสอนที่ถูกตีความโดยนักบวชเพียงฝ่ายเดียว นอกจากนี้ การประดิษฐ์แท่นพิมพ์ของโยฮัน กูเตนเบิร์กยังมีบทบาทสำคัญอย่างมาก เพราะทำให้หนังสือคัมภีร์ไบเบิลและแนวคิดใหม่ๆ สามารถเผยแพร่ได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง แนวคิดของนักปฏิรูปศาสนา เช่น มาร์ติน ลูเทอร์ จึงแพร่กระจายไปทั่วยุโรปอย่างรวดเร็ว และปลุกให้ประชาชนเกิดความตื่นตัวทางศาสนาและสติปัญญา 4.
ความต้องการของกษัตริย์และรัฐหลายรัฐในยุโรปเริ่มไม่พอใจในอำนาจของพระสันตะปาปาที่แทรกแซงกิจการภายในประเทศ กษัตริย์และผู้ปกครองต้องการลดอำนาจของศาสนจักรคาทอลิก และต้องการควบคุมศาสนาในดินแดนของตนเอง การสนับสนุนปฏิรูปศาสนาจึงเป็นโอกาสให้รัฐสามารถยึดทรัพย์สินของศาสนจักร ลดการส่งเงินไปยังกรุงโรม และเสริมสร้างอำนาจของรัฐชาติให้เข้มแข็งขึ้น ปัจจัยทางการเมืองนี้ทำให้การปฏิรูปศาสนาไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจของยุโรปในวงกว้าง
การเริ่มต้นของมาร์ติน ลูเทอร์ จุดเริ่มต้นของการปฏิรูปศาสนาอย่างเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นในคริสตศักราช 1517 จากการเกิดการกระทำของมาร์ติน ลูเทอร์ นักบวชชาวเยอรมันแห่งนิกายออกัสติน ซึ่งเป็นทั้งศาสนสถานและศาสตราจารย์สอนพระคัมภีร์ ลูเทอร์เป็นผู้ที่มีความเคร่งครัดในศาสนาและให้ความสำคัญกับการศึกษาพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้ง จากการศึกษานี้เองทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามต่อการปฏิบัติหลายประการของศาสนจักรคาทอลิก โดยเฉพาะเรื่องการขายใบไถ่บาปที่กำลังแพร่หลายในยุโรปขณะนั้น ในปีคริสตศักราช 1517 ลูเทอร์ได้เขียนเอกสารที่มีชื่อเสียงเรียกว่า 95 ประเด็น ซึ่งมีเนื้อหาเป็นวิพากษ์วิจารณ์และประณามการขายใบไถ่บาป โดยชี้ให้เห็นว่าการขายใบไถ่บาปไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการใช้เงินซื้อ แต่ต้องมาจากความสำนึกผิดอย่างแท้จริงและความศรัทธาต่อพระเป็นเจ้า เดิมทีลูเทอร์ไม่มีเจตนาที่จะต่อต้านศาสนจักรโดยตรง หากแต่ต้องการให้เกิดการถกเถียงทางวิชาการเพื่อปฏิรูปและแก้ไขความผิดภายในศาสนาอย่างไรก็ตามเมื่อ 95 ประเด็นถูกเผยแพร่และถูกพิมพ์ซ้ำแทนพิมพ์ แนวคิดของลูเทอร์ก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปทั่วเยอรมนีและยุโรป แนวคิดความสำคัญของมาร์ติน ลูเทอร์ถือเป็นหัวใจของการปฏิรูปศาสนา ประการแรก เขาเชื่อว่ามนุษย์จะรอดพ้นจากการบาปได้โดยการศรัทธาเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่การเพียงแต่ทำพิธีกรรมหรือการซื้อใบไถ่บาปหรือปฏิบัติตามคำสั่งของศาสนจักรเพียงภายนอกแนวคิดนี้ขัดแย้งกับคำสอนของคาทอลิกที่เน้นบทบาทของพิธีกรรมและอำนาจของนักบวชอย่างมาก ซึ่งประการที่สองลูเทอร์ยืนยันว่าพระคัมภีร์คือสิ่งที่สูงสุดเป็นแหล่งอำนาจทางศาสนาที่แท้จริง ไม่ใช่คำสั่งเพียงอำนาจของสันตะปาปาหรือศาสนาจักร ดังนั้นหากคำสอนหรือการปฏิบัติใดขัดข้องกับพระคัมภีร์ย่อมถือว่าไม่ถูกต้องและประกาศสุดท้ายลูเทอร์เชื่อว่า คริสตศาสนิกชนทุกคนสามารถอ่านและตีความพระคัมภีร์ได้ตนเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งพานักบวชเพียงฝ่ายเดียว แนวคิดนี้ทำให้เกิดการแปลพระคัมภีร์เป็นภาษาเยอรมัน ซึ่งช่วยให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงคำสอนได้มากขึ้น ผลลัพธ์จากการเคลื่อนไหวของมาร์ติน ลูเทอร์ คือความขัดแย้งอย่างแรงระหว่างเขากับศาสนจักรคาทอลิก ในที่สุดลูเทอร์ถูกศาสนจักรคาทอลิกตัดออกจากศาสนา ประกาศว่าเป็นพวกนอกรีต อย่างไรก็ตาม การลงโทษดังกล่าวไม่สามารถหยุดยั้งแนวคิดของมาร์ติน ลูเทอร์ กลับยังทำให้ผู้คนจำนวนมากเห็นใจและสนับสนุนเขา โดยเฉพาะกษัตริย์และผู้ปกครองรัฐในเยอรมนีที่ลดอำนาจของพระสันตะปาปา แนวคิดของมาร์ติน ลูเทอร์จึงแพร่ขยายออกไปอย่างกว้างขวางและกลายเป็นรากฐานสำคัญของนิกายใหม่ในคริสตจักรที่เรียกว่านิกายโปรเตสแตนต์ การปฏิรูปศาสนาที่เริ่มต้นจากบุคคลเพียงคนเดียวจึงกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จึงส่งผลต่อศาสนา สังคม และการเมืองของยุโรปในระยะยาว การขยายตัวการปฏิรูปในยุโรปหลายประเทศมีข้อต่างๆ ดังต่อไปนี้ การตอบโต้ของคาทอลิกและการปฏิรูปของคาทอลิกมีข้อย่อยต่างๆ ดังต่อไปนี้ โดยอ่านได้จากสไลด์
ผลกระทบและความสำคัญ 1. ด้านศาสนา การปฏิรูปศาสนาทำให้ศาสนาแตกออกเป็นสองศาสนากลุ่มใหญ่ ได้แก่ นิกายคาทอลิกและนิกายโปรเตสแตนต์ ซึ่งมีแนวคิดการปฏิรูปทางศาสนาที่แตกต่างกันออกไปได้อย่างชัดเจน การแตกต่างนี้แยกออกทำให้ศาสนาคริสตจักรคาทอลิกไม่สามารถผูกอำนาจทางศาสนาได้อีกต่อไป ส่งผลให้การเกิดเสรีภาพทางศาสนามากขึ้นในยุโรป ประชาชนสามารถเลือกนับถือศาสนานิกายได้อย่างสอดคล้องกับความเชื่อของตนเองได้มากขึ้น 2. ด้านการเมือง การปฏิรูปศาสนาทำให้อำนาจของพระสันตะปาปาลดลงได้อย่างเห็นชัด ในขณะที่อำนาจของกษัตริย์และรัฐมีความเข้มแข็งมากขึ้น เนื่องจากรัฐสามารถควบคุมศาสนาในดินแดนของตนเองได้ และไม่ก่อให้เกิดศาสนาทางกรุงโรม การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การเกิดรัฐชาติสมัยใหม่ ซึ่งมีอำนาจอธิปไตยชัดเจนและเป็นอิสระทางศาสนาและศาสนาคริสตจักรค่ะ
3. ด้านสังคมและวัฒนธรรม แนวคิดของโปรเตสแตนต์ที่เน้นให้ประชาชนอ่านพระคัมภีร์ด้วยตนเอง ส่งผลให้คนอ่านหนังสือมากขึ้น และกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ในวงกว้าง การศึกษาแพร่หลายไปทุกชนชั้น นอกจากนี้ยังทำให้เกิดแนวคิดเสรีนิยม และการตั้งคำถามต่ออำนาจทางศาสนาและการเมือง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความคิดสมัยใหม่ในยุโรป ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ด้านเศรษฐกิจ แนวคิดของจอห์น คาลวิน ซึ่งเป็นผู้นำโปรเตสแตนต์อีกหนึ่งคน ได้เน้นคุณค่าของความขยันอดออม และการใช้ชีวิตอย่างมีวินัย แนวคิดนี้ส่งเสริมทัศนคติในการทำงาน สะสมทุน จนถูกมองว่าเป็นแนวคิดที่เชื่อมโยงกับการเกิดทุนนิยมยุคแรก และมีอิทธิพลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในยุโรปตะวันตก